คุณตำรวจเหมือนกันนะคะ ที่เป็นบ้านเช่าให้กับ ชาวบ้านแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ลงไปในทุ่งนาอีกนะคะ ยังหลับทำบ้านสวนนะคะ ไว้พักต่างอากาศเวลาเรามาเที่ยวเนาะ พื้นที่ที่นี่เจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ติดกับเขตอำเภอพะยืนนะคะนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังเจริญรุ่งเรืองเด้อจ้า วันนี้คำแปงก็มาทำความสะอาดที่แปลงใหม่นะคะ ดูทุ่งนาข้าวบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ธรรมชาติ มากเลยนะคะ เหมาะสมค่ะ วันนี้ก็ใช้เสียงพากย์ดอกหญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะก็ จะพาชม ด้านสวนค่ะยาวมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะคะ เขาถมให้เราเรียบร้อยเนาะ ติดกับทุ่งนานะคะ ติดกับ นี่ค่ะ บริเวณด้านหลังของคำแปงนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมคลิปค่ะ วันนี้ก็พามาชม ที่แปลงใหม่ของคำแปงนี่ค่ะ พื้นที่ยาวมากค่ะ หน้ากว้างน่าจะประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ค่ะ ก็ต้องรออีกสักหน่อยนี่ค่ะคำแปงพาชมรอบๆนะคะ วันนี้ก็มีแม่ มีตา มีลูกชาย มีนานะคะ มาช่วยคำแปงเนาะ อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะ ที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะ เขตบ้านโนนขามป้อม สวัสดีค่ะ ค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็จะมาถางหญ้าออก เราก็จะทำรั้ว มากรงเหล็ก นี่ค่ะ บริเวณรอบๆ อันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนทางเส้นนี้ไปก็มีค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็จะมาถางหญ้าออก เราก็จะทำรั้ว มากรงเหล็กแดงค่ะ วันนี้ก็ใช้เสียงพากย์ดอกหญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆ อันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนทางเส้นนี้ไปก็มีแองค่ะ วันนี้ก็ใช้เสียงพากย์ดอกหญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับทำบ้านสวนนะคะ ไว้พักต่างอากาศเวลาเรามาเที่ยวเนาะ พื้นที่ที่นี่เจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ติดกับเขตอำเภอพะยืนนะคะ จะพาชม ด้านสวนค่ะยาวมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะคะ เขาถมให้เราเรียบร้อยเนาะ ติดกับทุ่งนานะคะ ติดกับ สวัสดียามเช้าค่ะกับที่แปลงใหม่วันนี้ก็มาไหว้เจ้าที่นะคะ ปู่ย่าตายายลูกหลานมาอาศัยอยู่ด้วย ไม่ถึงเวลาที่เราจะล้อมรั้วเนาะเราก็ทำความสะอาดก่อน ก็จะให้เพิ่นมาขน ของออกก่อนนะคะแล้วก็ทำนี่ค่ะบริเวณรอบๆอันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนทางเส้นนี้ไปก็มีแองค่ะ วันนี้ก็ใช้เสียงพากย์ดอกหญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะก็ จะพาชมด้านสวนค่ะยาวมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะคะเขาถมให้เราเรียบร้อยเนาะติดกับทุ่งนานะคะ ติดกับสวัสดีค่ะ นี่ค่ะบริเวณรอบๆอันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนทางเส้นนี้ไปก็มีนี่ค่ะพื้นที่ยาวมากค่ะ หน้ากว้างน่าจะประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดทุ่งนาข้าวบรรยากาศดีมากเลยค่ะธรรมชาติ มากเลยนะคะเหมาะสำหรับ จะพาชม ด้านสวนค่ะยาวมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะคะเขาถมให้เราเรียบร้อยเนาะติดกับทุ่งนานะคะ ติดกับแปดเมตรนะคะความยาวก็ ยาวมากค่ะอันนี้ต้นกล้วยที่เพิ่นปลูกไว้ให้เรานะคะ อันนี้ข้างหน้าติดถนนเลยนะคะติดถนนลาดยาง อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะเขตบ้านโนนขามป้อม ทุ่งนาข้าวบรรยากาศดีมากเลยค่ะธรรมชาติ มากเลยนะคะเหมาะสำหรับเมตรนะคะความยาวก็ ยาวมากค่ะอันนี้ต้นกล้วยที่เพิ่นปลูกไว้ให้เรานะคะ อันนี้ข้างหน้าติดถนนเลยนะคะติดถนนลาดยาง อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะเขตบ้านโนนขามป้อม อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะเขตบ้านโนนขามป้อม นี่ค่ะบริเวณรอบๆอันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนทางเส้นนี้ไปก็มีไม่ถึงเวลาที่เราจะล้อมรั้วเนาะเราก็ทำความสะอาดก่อน ก็จะให้เพิ่นมาขน ของออกก่อนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดลูกชายก็มาส่งแม่ไว้นะคะ นี่ค่ะมันบรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่แม่กำลังตากำลัง ทำความสะอาดนะคะคำแปงก็นะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังเจริญรุ่งเรืองเด้อจ้าวันนี้คำแปงก็มาทำความสะอาด ที่แปลงใหม่นะคะ ดูความสะอาดลูกชายก็มาส่งแม่ไว้นะคะ นี่ค่ะมันบรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่แม่กำลังตากำลังทำความสะอาดนะคะคำแปงก็ นี่ค่ะบริเวณด้านหลังของคำแปงนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมคลิปค่ะวันนี้ก็พามาชม ที่แปลงใหม่ของคำแปงค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็จะมาถางหญ้าออกเราก็จะทำรั้ว มากรงเหล็กนะทุ่งนาข้าวบรรยากาศดีมากเลยค่ะธรรมชาติ มากเลยนะคะเหมาะสมสวัสดีค่ะ บริเวณรอบๆค่ะวันนี้ก็ใช้เสียงพากเอานะคะพอดีบ้านใกล้เคียงกันเพื่อนก็เปิดเสียงเพลงค่ะ เดี๋ยวคำแปงพาเดินดูชมรอบๆนะคะสำหรับทำบ้านสวนนะคะไว้พักต่างอากาศเวลาเรามาเที่ยวเนาะ พื้นที่ที่นี่เจริญรุ่งเรืองดีนะคะติดกับเขตอำเภอพะยืนนะคะไม่ถึงเวลาที่เราจะล้อมรั้วเนาะเราก็ทำความสะอาดก่อน ก็จะให้เพิ่นมาขน ของออกก่อนนะคะแล้วก็สำหรับทำบ้านสวนนะคะไว้พักต่างอากาศเวลาเรามาเที่ยวเนาะ พื้นที่ที่นี่เจริญรุ่งเรืองดีนะคะติดกับเขตอำเภอพะยืนนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็จะมาถางหญ้าออกเราก็จะทำรั้ว มากรงเหล็กนะ อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะเขตบ้านโนนขามป้อม นะคะก็ต้องรออีกสักหน่อยนี่ค่ะคำแปงพาชมรอบๆนะคะ วันนี้ก็มีแม่มีตามีลูกชายมีนานะคะมาช่วยคำแปงเนาะ คุณตำรวจเหมือนกันนะคะ ที่เป็นบ้านเช่าให้กับ ชาวบ้านแถวนี้นะคะนี่ค่ะก็ลงไปในทุ่งนาอีกนะคะ ยังนี่ค่ะพื้นที่ยาวมากค่ะ หน้ากว้างน่าจะประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปด อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะเขตบ้านโนนขามป้อม บริเวณรอบๆค่ะวันนี้ก็ใช้เสียงพากเอานะคะพอดีบ้านใกล้เคียงกันเพื่อนก็เปิดเสียงเพลงค่ะ เดี๋ยวคำแปงพาเดินดูชมรอบๆนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะกับที่แปลงใหม่วันนี้ก็มาไหว้เจ้าที่นะคะปู่ย่าตายายลูกหลานมาอาศัยอยู่ด้วยบ้านเรือนคนเยอะนะคะ อันนี้ก็ติดอยู่กับ <coughs> บ้านพักของแปลงค่ะ วันนี้ก็ใช้เสียงพากย์ดอกหญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสำหรับทำบ้านสวนนะคะไว้พักต่างอากาศเวลาเรามาเที่ยวเนาะ พื้นที่ที่นี่เจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ติดกับเขตอำเภอพะยืนนะคะ นี่ค่ะบริเวณด้านหลังของคำแปงนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมคลิปค่ะ วันนี้ก็พามาชมที่แปลงใหม่ของคำแปงนี่ค่ะ พื้นที่ยาวมากค่ะ หน้ากว้างน่าจะประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ความสะอาดลูกชายก็มาส่งแม่ไว้นะคะ นี่ค่ะ มันบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่แม่กำลังตากำลังทำความสะอาดนะคะคำแปงก็จะพาชมด้านสวนค่ะยาวมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะคะ เขาถมให้เราเรียบร้อยเนาะ ติดกับทุ่งนานะคะ ติดกับ อันนี้ก็จำนวนสองงานค่ะ ที่คำแปงมาซื้อมาอยู่ ขึ้นอยู่กับอำเภอพะยืนนะคะ เขตบ้านโนนขามป้อม สวัสดียามเช้าค่ะกับที่แปลงใหม่วันนี้ก็มาไหว้เจ้าที่นะคะ ปู่ย่าตายายลูกหลานมาอาศัยอยู่ด้วย ไม่ถึงเวลาที่เราจะล้อมรั้วเนาะ เราก็ทำความสะอาดก่อน ก็จะให้เพิ่นมาขนของออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดลูกชายก็มาส่งแม่ไว้นะคะ นี่ค่ะ มันบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่แม่กำลังตากำลังทำความสะอาดนะคะคำแปงก็